สวัสดีครับ Gamerus TV นะครับ วันนี้มาเล่น The Mask Singer ตอนนี้ The Mask Singer นะครับตอนที่13กันนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ไป นี่กัน จดหมาย ฉบับสุดท้าย
แม้หากเธอได้อ่านจดหมายจบลงแล้วทำลายเผาจดหมายก็ตามใจ เธอ อย่าเก็บเอาไว้ ให้แฟนน้องมาอ่านเจอภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเผลอให้เขาเจอจะหวาดระแวง ฉัน ไม่มีหรอกคำอวยพร ไม่มีแม้คำวอนชมบังอ่อนให้มันกินแหนงอย่าได้กังวล คนจนที่กินข้าวแกงไปเถิดไปกินของแพงนอนนุ่นใบแดงให้มันสา ใจ ภาพ จดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหาย หลังภาพและเลือนเปรียบเหมือนลายเซ็นตกไป ฉันถูกน้ำตาฉันไหลโปรดอภัยเถิดนะควันตา นี่แหละเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดลงพังงา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ ขอให้โชคดีเถิดนาขอ อำลาเธอด้วย เสียงเพลง No, no, no. ภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดี รับรองไม่มีอะไรเสียหาย หลังภาพละเลือนเปรียบเหมือนลายเซ็นตกไป ฉันถูกน้ำตาฉันไหลโปรดอภัยเถิดนะควันตา นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดนงพังงา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ ขอให้โชคดีเถิดนา ขออำลา เธอด้วย เสียงเพลง
โอเคครับได้ตังค์มา92เราจะมาซื้อของ อย่างนี้แล้วกันนะ
อยากเยียบเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่แก้ม เธอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ที่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหน อาจเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน อึดอัดหัวใจเธอกลัวว่าจะพูดไป กลัวว่าจะต้องเสียใจ จะบอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกเธอนั้นแล้วเธอก็มาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ที่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล ซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงรู้ ในความห่วงใยฉันมีอะไรซ่อนอยู่ ที่ยังไม่รู้คือเธอนั้นคิดอย่างไร มองกัน ให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงจะเป็นว่าฉันคิดอะไร หนึ่งคำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอหายใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ ยังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ รักทั้งหัวใจ รักทั้งหัวใจ
โอเคครับได้ตังค์มา100นะครับ โอเคครับก็มาสำหรับวันนี้กันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย